เอาใหม่ เอาใหม่
อ๋อ
หวัดดีก่อน เปิดช่องใหม่
สวัสดีครับพี่น้อง มากินปลาจ่อมแล้วครับ เลิกงานมาใหม่ๆ แก้เมื่อยจักขวดหน่อยนะครับ แซ่บครับ เอาไหม เอาไหม เอาไหม
เอาน้ำใสบ่ น้ำใสนะ
มาจักหน่อย เอาจักหน่อยดู
น้ำใสจักหน่อย
ไม่ขายขี้กระตือเขาจังหวะนี้ เปิดกระเพาะ เปิดกระเพาะครับ เปิดกระเพาะก่อนกินข้าว
เอานี่ เอา นี่ปลาจ่อมนั่นนี่ครับ
ปลาจ่อมครับ ปลาจ่อมหรือปลาแดกผมก็บ่ฮู้กัน
ลูกหลาน อันนี้ชื่อพี่หลิวนะครับ นี่ พี่หลิว
โอ้ เปื้อนพี่น้องเอ้ย
น้ำใสคือหวานให้น้ำใสนี่
เปื้อน เปื้อน ต้องไปล้างมือก่อน มิ้นปลาจ่อมเต็มมืออยู่
แอบปลาจ่อม เราไปล้างมือแล้วครับ
ไปล้างมือกันนะครับ
อยู่กรุงเทพฯเด้อครับ นี่อยู่ห้องเด้อครับนี่ พากันสากันเลิกงาน นั่งเล่นนั่งกิน กินปลาจ่อม ปลาจ่อมนี่กับแกล้มนะครับ บ่แม่นกับข้าวเด้อนี่ครับ โอ้ย
เดี๋ยวมื้อหลังถ้ามีซื้อเนื้อมาแล้วสิลงให้เบิ่งอีกทีหลังครับ
มีโครงการซื้อเนื้ออยู่
เนื้อมีไหมสดๆเลย กินแซ่บๆครับ
อันนี้คือบรรยากาศในกรุงเทพฯนะครับ นี่อยู่ในห้อง ห้องเช่าจะเสร็จแล้วครับ เนี่ย มีเพลงให้ฟังว่ามีคาราโอเกะอีหยังพร้อม
คาราโอเกะ
อันนี้ก็พี่โกมินครับนี่ เจ้าของห้อง
ฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับ ติดตามหน่อย ติดจักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ
เอาจัก 10 คนก็ได้นะครับ ติดตามมันบ่ นั่นน่ะ เรายกน้ำใสแหละนะ นั่นน่ะ ฟังเพลงม่วนครับ อยู่กรุงเทพฯมา อยู่กรุงเทพฯกับม่วนคือกัน นั่นน่ะ เอาสดปลาจ่อมให้เขาเจ้าเบิ่งดูจักหน่อยนะ สดปลาจ่อม
เอาอีกครับเนาะ
เนี่ยเบิ่งนี่ จ่อมแซ่บๆนี่ อื้อหือ เสียงสดนะ บ่ได้ยินหรอกครับ ได้ยินแต่เสียงเพลง
เค็มปานปลาแดกหมดแล้วครับ
เอาส่ำนี้ก่อนซั่น วิดีโอแรก บอกกับเจ้าฝากติดตามนะ
ฝากติดตามช่องนี้นะครับ นี่นะ
ส่ำนี้แหละเด้อ
ส่ำนี้เด้อ